ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่า ประสบการณ์เล่าเรื่องประสบการณ์ เหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวดูภาพข้างหลังนะครับภาพข้างหลังก็เป็นนะครับตรงนั้นก็จะเป็นที่เก็บกระดูกนะครับอัฐิผู้ที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น สุสานที่เก็บกระดูกเป็นโกศเป็นเจดีย์ที่เก็บกระดูกอัฐินะครับ ก็มานะวิวแหมเรามาเล่าประสบการณ์ก็มาเล่าแต่เรื่องน่ากลัวอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวนะครับจริงถ้า ผู้ใด ใคร ที่ได้เจอกับตัวเองก็จะรู้นะครับก็จะเข้าใจนะครับบางครั้งรู้สึกกลัวไหมก็รู้สึกกลัวแต่ถ้าได้เจอจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นยังไงมันก็จะเป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนจะฟังเรื่องเล่าประสบการณ์นะครับขอเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Lifestyles by NONT ด้วยนะครับขอบคุณครับผม แล้วก็ที่จะเล่านี่ก็คือ ผมไป โม่ทองนะครับโม่ทองอยู่ที่เขาพนมพานะครับจังหวัดพิจิตรนะครับไปโม่ทองอยู่ ที่ทองที่นั่นแหละครับเขาที่เขามีข่าวนะครับว่ามีทองคำเยอะนั่นแหละครับก็ไป ครั้งนั้นที่ว่าเขากำลังนะมีคนผู้คนมากมายที่เขาไป ขุดทองกันผมก็ไปกับเขานะครับไปก็ไปกับพี่นะครับไปกับพี่ทีนี้ว่า มีอยู่คืนนึงนะครับมีอยู่คืนนึง ผมก็นอนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ก็ไปนอนตรงนั้นหลายคืนแล้วครับหลายคืนแล้วน่าจะเป็นครึ่งเดือนแล้วเนาะนอนหลับ แต่มีอยู่คืนนึงนะครับมีอยู่คืนนึง มันมีอะไรที่แปลกมากนะครับ นอนอยู่ประมาณเที่ยงคืน ประมาณเที่ยงคืน เอ้ยมุ้งว่างั้นว่ากิ่งไม้มันร่วงใส่มุ้งเฮ้ยโอ้ยขาดเลยมั้ง หวั่นหมดเลยครับหวั่นเลย มุ้งหวั่นหมดเลย แล้วก็นอนลืมตามองเอ้า กิ่งไม้ตรงไหนวะก็ยังไม่เห็น ครั้งที่สองบุ้มโอ้โหเขย่าหมดเลยเขย่ามุ้งหมดเลยโอ้ยเฮ้ยอะไรกิ่งไม้โอ้โหทำไมมันร่วงลง มาใส่หลังมุ้งเราอีกแล้วว่างั้น แล้วก็นอนมองอยู่ก็เลยมองไปปลายเท้า มองไปเท้าเฮ้ยโอ้โห เงาดำครับเงาดำประมาณเด็ก5 ขวบครับยืนดำเป็นเงาเป็นรูปมันไม่ใช่เป็นเหมือนเงาอิงไม่เหมือนเงาเรานะครับมันเป็นรูปดำยืนอยู่ปลายเท้าครับ เฮ้ยโอ้ยสะดุ้งเฮ้ย รูปใคร พอเห็นครับปุ๊บหายไปปุ๊บเลยหายก็เลยนี่เปิดมุ้งนะเปิดมุ้งออกมาตอนนั้นความก็ไม่รู้สึกกลัวนะรู้สึก ก็ปกตินะไม่กลัวไม่กลัวนะครับตอนนั้นไม่กลัวแต่เลยเปิดมุ้งออกมาเปิดมุ้งมาดูหายไปแล้วก็มานั่งหันซ้ายหันขวาเอ้า ก็ไม่มีนะไม่มีอะไร แล้ว รู้ว่าตอนนั้นอ่ะ นาฬิกาประมาณเที่ยงคืนนี่ดูนาฬิกาโหนี่ก็เที่ยงคืนแล้ว แล้วก็ลุกออกมามาดูหลังมุ้งกิ่งไม้เล็กๆครับประมาณเท่านิ้วมือครับวางอยู่บนหลังมุ้งอ่ะกิ่งมีกิ่งเดียวกิ่งเล็กๆไม่ใหญ่แต่ทำไมเวลาตอนมันร่วงลงมาโอ้โหเหมือนมันจะพังเหมือนกิ่งเท่าแขนอ่ะนึกสภาพว่ากิ่งไม้กิ่งเท่าแขนแล้วมันร่วงลงมาใส่อ่ะมันจะแรงขนาดไหนแต่ไปเปิดดูหลังมุ้งมีกิ่งนี่เนาะกิ่งเนี้ยกิ่งเท่านิ้วมือเราประมาณสักศอกเดียวครับกิ่งเล็กๆว่าอยู่บนหลังมุ้งโอ้กิ่งแค่นี้ทำไมมัน ร่วงลงมันทำไมถึงทำให้เหมือนมุ้งเกือบขาดเลยมันหวั่นไปหมดเลย แล้วก็มานั่งหันซ้ายหันขวา อยู่เงาดำๆเงาเด็กน้อยอย่างนั้นว่าเป็นเด็กน้อยนะพอเป็นเด็กตัวเล็กเป็นลูกๆลักษณะเหมือนคนเด็ก5 ขวบที่ว่าเห็นเงาดำที่ว่าหายไปก็ไม่เจอแล้วทีนี้ สักพักหนึ่ง หมาหอนครับ อู้หมามันหอนนะหอนเหมือน เคยดูหนังผีไหมครับเคยดูหนังผีแบบนั้นเลยครับมันหอน3 ตัว3 ตัวมันหอน ในหนังผีแล้วกันครับ ผมไม่เหมือนครับผมทำไม่เหมือนแล้วครับ เนี่ยเพื่อนแซวนะครับ <laughs> ผมทำไม่เหมือนหรอกผมทำไม่เหมือนหรอกนะแต่หอน อ๋อหอนแบบนี้เองอ๋อเนี่ยเหรอเขาเรียกหมามันเห็นผีมันหอนแบบนี้เหรอเนี่ยก็ได้ยิน แล้วก็ แต่คืนนั้นน่ะคืนนั้นผมไม่ได้สวดมนต์แผ่เมตตา ถ้าผมเข้านอน ผมจะสวดมนต์ทุกคืน นะครับตั้งแต่ผมไปนอนนั่นน่ะ ก็ครึ่งเดือนน่ะผมสวดมนต์สวดอิติปิโสพาหุงมหากาแล้วก็แผ่เมตตาทุกคืน แต่มีอยู่คืนนั้นแหละครับคืนเดียววันนั้นผมเมื่อยผมไม่สวดมนต์แล้วก็เลยนอนเลยนอนหลับไปเลย ก็เลย สงสัยกันนะเรื่องนะว่า สงสัยเราไม่ได้แผ่เมตตาไม่ได้สวดมนต์เนาะ ก็ว่างี้ก็เลยลุกขึ้นนะพอหมาหอนเงียบไปแล้ว ก็เลย สวดมนต์จบแล้วก็นอน หลับก็ตื่นเช้าก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปเล่าให้ เพื่อนบ้านที่ใกล้ๆนะฟังบอกเมื่อคืนเงาดำๆผู้เด็กผู้ชาย เขารู้เลยเพราะเด็กมีเด็กที่ไปเสียชีวิตที่เขาพนมพา เด็กผู้ชายนะครับ ที่นั่นเขาก็รู้เลยว่าเขารู้ว่าใครนะครับเขารู้ว่าใครเลยอ๋อเด็กนั่นเหรอ เขามาขอส่วนบุญก็คิดว่านะเขาคงมาขอส่วนบุญเพราะว่าคืนนั้นเราไม่ได้แผ่เมตตาและไม่ได้สวดมนต์ให้เขา นะครับ เขาก็เลยมาเหมือนมาอันนี้เป็นเห็นด้วยลืมตานะครับเห็นด้วยลืมตาเลยไม่ได้ฝันนะครับเนี่ยได้ยินกับหู เลยที่ว่าที่เห็นนะครับคืนนั้นแล้วก็ผมก็นอนหลับตั้งแต่คืนนั้นจนเสร็จงานก็ไม่เจออีกเลยนะครับไม่เจออีกเลย ไม่เห็นอีกเลยแล้วก็สวดมนต์ทุกคืนนะครับ นี่ครับก็เป็นประสบการณ์จากเขาพนมพานะครับ ที่ไป ขุดทองกับเขา ก็ได้เจอได้เห็นนะครับนี่ก็เล่าเป็นประสบการณ์ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว นะครับถ้าใครเจอก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องปกตินะครับ ถ้าใครได้เจอก็ให้ทำบุญแผ่เมตตาให้นะครับ ให้ทำบุญแผ่เมตตาใส่บาตรกรวดน้ำให้นะครับเขาก็มาขอส่วนบุญเราสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เจอทุกคนนะครับ ไม่ได้เห็นทุกคน บางคนกลัวกลัว แต่ก็ไม่เคยเห็นแต่ก็กลัวนั่นครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญของเราที่ได้สิ่งเหล่านี้คนอื่นเขาไม่ได้เห็นกับเรานะครับ ก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์จากเขาพนมพานะครับผมขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟัง Lifestyle by NONT นะครับผม สวัสดีครับ